สวัสดีทุกคน โอ้โห วันนี้บอกเลยข่าวนี้โคตรจะสุดครับ เมื่อยุโรปกำลังเผชิญความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ความจริงที่ใครหลายคนไม่อยากพูดถึง แต่ทุกประเทศในสหภาพยุโรปกำลังรู้สึกได้ในเวลาเดียวกันว่า ยูเครนแพ้ไม่ได้เด็ดขาด ไม่ใช่เพราะอุดมการณ์ประชาธิปไตย ไม่ใช่เพราะศีลธรรม ไม่ใช่เพราะต้องการปกป้องประเทศเล็กให้รอดพ้นจากการรุกราน แต่เพราะถ้าให้รัสเซียได้ชัยชนะในสงครามนี้จริง ๆ ผลเสียที่จะถาโถมกลับมาที่ยุโรปจะรุนแรงกว่าเดิมแบบคูณ สิบ และอาจทำให้ภูมิภาคนี้ต้องเจ็บหนักยาวนานกว่าที่เคยประเมินกันไว้หลายเท่า ในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมา มีรายงานฉบับหนึ่งจากยุโรปถูกเผยแพร่ออกมา และมันทำให้ทั้งวงการความมั่นคง และการเมืองระหว่างประเทศสั่นสะเทือน รายงานนี้บอกชัด ถ้ารัสเซียชนะ หรือยูเครนถูกบังคับให้ยอมรับเงื่อนไขสันติภาพ ที่รัสเซียเป็นฝ่ายได้ประโยชน์ ยุโรปจะต้องจ่ายต้นทุนรวมใน สี่ ปีข้างหน้า แพงกว่าการสนับสนุนยูเครนให้ชนะเสียอีก นี่คือครั้งแรกที่ยุโรปยอมรับตรงๆว่า การปล่อยให้รัสเซียบรรลุเป้าหมายในสงคราม อาจเปิดประตูสู่ความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจ สังคม และความมั่นคงที่ไม่มีใครรับมือไหว ตัวเลขจากรายงานนี้น่าตกใจอย่างยิ่ง ประเมินว่าภาระที่ยุโรปต้องจ่ายถ้าเกิดสถานการณ์รัสเซียชนะ จะสูงถึงหลายแสนล้านดอลลาร์ และต้นทุนที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่อาวุธ ไม่ใช่ระบบป้องกันภัย ไม่ใช่การเสริมกองทัพ แต่คือคลื่นผู้ลี้ภัย ที่อาจทะลักเข้ามาถึง หกถึงสิบเอ็ด ล้านคน ภายในเวลาไม่ถึง สอง ปี หากรัสเซียควบคุมพื้นที่สำคัญของยูเครนได้จริง ประชาชนจะอพยพออกจากประเทศแบบล้นทะลัก ส่งผลให้โครงสร้างสังคมในยุโรปหลายประเทศพังทลายแบบฉับพลัน ระบบสาธารณสุข การศึกษา และสวัสดิการจะรับภาระหนักจนแทบล้มเหลว ประเทศยุโรปที่อ่อนไหวด้านการเมืองภายใน อาจเกิดความแตกแยกทันที และความปั่นป่วนนี้อาจสะเทือนไปทุกภาคส่วนของสหภาพยุโรป และยังไม่จบแค่นั้น ถ้ารัสเซียได้ชัยชนะอย่างเป็นรูปธรรม ประเทศในยุโรปจะต้องเพิ่มงบกลาโหมขึ้นอย่างมหาศาล เพื่อปกป้องพรมแดนตัวเอง ผลการวิเคราะห์ระบุว่า ต้องเพิ่มความพร้อมทางทหารเป็น สองถึงสาม เท่าของระดับปัจจุบัน นั่นหมายความว่า เงินงบประมาณที่จะใช้พัฒนาประเทศด้านอื่น ๆ เช่น การศึกษา นวัตกรรม หรือสาธารณสุข จะถูกดูดไปสู่การทำสงครามเพื่อป้องกันอนาคตที่ไม่แน่นอนแทน นี่คือเหตุผลที่ยุโรปไม่ยอมให้ยูเครนแพ้ แต่คำถามคือ ปูตินรู้เรื่องนี้หรือไม่ และถ้ารู้เขากำลังใช้ข้อมูลนี้ต่อรองกับยุโรปอย่างไร เพราะจากมุมมองของมอสโก การทำให้ยุโรปเชื่อว่าต้นทุนของการช่วยยูเครนจะสูงลิ่วและไร้จุดจบ คืออาวุธทางยุทธศาสตร์ที่ทรงพลังยิ่งกว่าอาวุธนิวเคลียร์เสียอีก ปูตินไม่มีความจำเป็นต้องชนะในสนามรบแบบเด็ดขาด ขอแค่ยืดเวลา สร้างความเหนื่อยล้า ให้ยุโรปเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เรายังต้องช่วยยูเครนอีกนานแค่ไหน สิ่งนี้ทำให้เกิดความแตกแยกในสังคมยุโรป และทำให้แรงสนับสนุนยูเครนค่อยๆ ลดลงในหลายประเทศ เพราะประชาชนเริ่มรู้สึกถึงภาระค่าครองชีพ ค่าไฟแพงขึ้น และงบประมาณรัฐที่ไม่พอใช้ รายงานล่าสุดนี้เหมือนเป็นการตบหน้าผู้นำยุโรปให้ตื่นจากฝัน เพราะมันบอกชัดว่าถ้าถอยในตอนนี้ ผลเสียจะหนักกว่าการเดินหน้าเต็มกำลังเสียอีก นี่คือสิ่งที่ทำให้ยุโรปจำใจต้องสู้ต่อ แม้สถานการณ์ยูเครนในสนามรบจะไม่ได้ดีขึ้นชัดเจน และแม้ภายในยุโรปเองจะเริ่มมีความเห็นแตกต่างกันมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ตาม และทำไมรัสเซียถึงมีอำนาจต่อรองมากขนาดนี้ เพราะในเวลาเดียวกัน ปูตินกำลังขยายปีกไปยังเอเชีย เขาผูกสัมพันธ์แน่นกับอินเดีย เร่งคบค้ากับจีน และผลักดันให้รัสเซียกลายเป็นศูนย์กลางพลังงานของเอเชีย การเดินทางเยือนอินเดียในเดือนธันวาคมคือสัญญาณชัดเจนว่า มอสโกไม่รอให้ยุโรปเป็นตลาดหลักอีกแล้ว รัสเซียกำลังสร้างเครือข่ายใหม่ที่แข็งแรงกว่า และยากกว่าที่ตะวันตกจะตัดออกจากระบบเศรษฐกิจโลก ทั้งหมดนี้ทำให้ยุโรปตระหนักว่า ถ้าปล่อยให้รัสเซียชนะ ไม่เพียงแต่ยูเครนจะสูญสิ้นอำนาจต่อรอง แต่ยุโรปเองจะถูกผลักออกจากตำแหน่งผู้กำหนดเกมโลก และต้องใช้เงินจำนวนมหาศาล เพื่อรับมือกับผลสะเทือนที่คาดเดาไม่ได้ ความพ่ายแพ้ของยูเครน อาจเป็นโดมิโนตัวแรกที่ทำให้ยุโรปทั้งทวีปสั่นคลอน และนี่คือจุดเริ่มต้นของคำถามสำคัญที่สุดในตอนนี้ ยุโรปพร้อมไหมที่จะยืดสงครามออกไปอีกหลายปี หรือพวกเขากำลังถูกดึงเข้าสู่เกมที่ปูตินเตรียมไว้แล้วแบบไม่มีทางเลือก เมื่อยุโรปเริ่มตระหนักว่า ยอมให้รัสเซียชนะไม่ได้เด็ดขาดคำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วปูตินกำลังเล่นเกมอะไรอยู่กันแน่ เพราะในขณะที่ยุโรปกำลังพยายามประคองเสถียรภาพของตัวเองกำลังแตกเป็นหลายเสียง และต้องเดินบนเส้นบางๆ ระหว่างการสนับสนุนยูเครนกับความกดดันภายในประเทศ รัสเซียกลับค่อยๆ ขยับหมากทีละจุดอย่างใจเย็น ช้าแต่หนักแน่น และทุกก้าวของปูตินเหมือนถูกออกแบบมาเพื่อให้ยุโรปเหนื่อยก่อน ชัดเจนกว่าเดิมทุกวัน นี่ไม่ใช่สงครามที่วัดกันด้วยจำนวนรถถังหรือกำลังพลอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นสงครามที่ใช้เวลาและความอดทนของสังคมยุโรปเป็นสนามรบใหม่ ปูตินรู้ดีว่ายุโรปเป็นประชาธิปไตย การตัดสินใจทุกอย่างขึ้นกับเสียงประชาชน ถ้าคนในยุโรปเริ่มเบื่อ สงสัย ไม่พอใจผลกระทบทางเศรษฐกิจ เสียงต่อต้านการช่วยยูเครนก็จะดังขึ้นเอง และนั่นคือสิ่งที่มอสโกคอยมานาน เราจะเห็นได้จากสัญญาณหลายอย่างในปีที่ผ่านมา รัสเซียใช้พลังงานเป็นอาวุธเงียบ กดดันให้ราคาพลังงานในยุโรปพุ่งสูงขึ้น ดันให้ต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้น ผลักให้ประชาชนไม่พอใจ ขึ้นค่าครองชีพ และบีบให้รัฐบาลยุโรปต้องใช้งบประมาณเพิ่มเพื่อช่วยเหลือประชาชน ภาระทั้งหมดนี้ค่อยๆสะสมเป็นแรงกดดันทางสังคมในยุโรปอย่างเนียนๆ เหมือนการรอให้เชือกเส้นหนึ่งเริ่มขาดทีละเส้น ในขณะเดียวกัน รัสเซียยังผลักดันปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารอย่างหนัก สร้างกระแสในโซเชียลและกลุ่มการเมืองภายในยุโรป ให้คนตั้งคำถามว่า เราควรช่วยยูเครนอีกไหม มันคุ้มหรือเปล่า และที่สำคัญที่สุด ทำไมเราต้องรับภาระแพงๆที่เกินความจำเป็น คำถามแบบนี้คือฝันที่ปูตินอยากเห็น เพราะมันทำให้ยุโรปเริ่มแตกเสียงจากข้างใน แบบไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว แต่เกมปูตินไม่ได้มีแค่นั้น สิ่งที่หลายประเทศตะวันตกเริ่มรู้ตัวก็คือ รัสเซียไม่ได้ตั้งใจจะชนยุโรปเพียงด้านเดียว เขาเดินเกมหลายชั้นพร้อมกัน กลยุทธ์เดียวที่ใช้ได้ผลที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า คือการลดการพึ่งพายุโรปลงอย่างรวดเร็ว และเบนเข็มไปสร้างอิทธิพลในเอเชียแทน นี่คือสิ่งที่ยุโรปกังวลมากกว่าในสนามรบยูเครนเสียอีก ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา รัสเซียเร่งกระชับสัมพันธ์กับอินเดียแบบไม่เคยมีมาก่อน การประกาศเดินทางเยือนอินเดียของปูตินในเดือนธันวาคม คือสัญญาณใหญ่ที่ยุโรปอ่านออกทันที เพราะอินเดียเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจเติบโตเร็ว และเป็นตลาดพลังงานยักษ์ใหญ่ การขยายการค้า พลังงาน และความร่วมมือทางทหารระหว่างรัสเซียกับอินเดียทำให้ยุโรปถูกลดบทบาทลงโดยอัตโนมัติ สิ่งนี้เท่ากับรัสเซียกำลังสร้างประกันภัยทางเศรษฐกิจให้ตัวเอง เพื่อรับมือกับการคว่ำบาตรจากฝั่งตะวันตกแบบไม่ต้องเกรงใจ ความจริงคือ แม้ยุโรปจะคว่ำบาตรรัสเซียอย่างหนัก แต่เศรษฐกิจรัสเซียกลับไม่ล่มอย่างที่นักวิเคราะห์คาดการไว้เมื่อ สอง ปีก่อน เพราะรัสเซียหาจุดยืนใหม่ในเอเชียได้สำเร็จ ทั้งอินเดีย จีน ตะวันออกกลาง และประเทศในกลุ่มเอเชียกลาง ไม่เพียงช่วยรับซื้อพลังงานจากรัสเซีย แต่ยังขยายความร่วมมือในระดับยุทธศาสตร์ด้วย สิ่งนี้ทำให้รัสเซียมีเส้นเลือดใหญ่ในการขับเคลื่อนสงครามต่อไปได้แบบไม่สะดุด ยุโรปเริ่มเข้าใจทันทีว่า การใช้มาตรการคว่ำบาตรอาจไม่พออีกแล้ว เพราะรัสเซียมีเครือข่ายใหม่ที่แข็งแรง และไม่สนใจข้อเรียกร้องของตะวันตกมากเท่าเมื่อก่อน แต่ในอีกด้านหนึ่ง ปูตินเองก็รู้ดีว่าเขาไม่สามารถชนะสงครามนี้แบบเด็ดขาดในสนามรบได้เช่นกัน สิ่งที่เขาต้องการจริง ๆ ไม่ใช่การยึดยูเครนทั้งหมด แต่คือการทำให้ยุโรปเหนื่อยจนต้องยอม และยอมเปิดทางให้รัสเซียวางเงื่อนไขสันติภาพที่ตัวเองได้ประโยชน์สูงสุด นี่คือเกมยาวที่ปูตินถนัด และเขากำลังทำมันอย่างมีระบบมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่รัสเซียต้องการที่สุดคือความชอบธรรมทางการเมือง ในการอ้างว่าชัยชนะกำลังใกล้เข้ามา แม้รัสเซียจะได้พื้นที่เพิ่มเพียงเล็กน้อยในสนามรบ แต่ปูตินก็ขายภาพนี้ภายในประเทศได้สำเร็จ และส่งสัญญาณมายุโรปว่า เรายังสู้ได้อีกนาน อย่าคิดว่าเวลาจะอยู่ฝั่งคุณ ขณะที่ยุโรปเริ่มเห็นแรงต้านจากประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆ เสียงต่อต้านการช่วยยูเครนในบางประเทศเริ่มดังขึ้น แล้วรัฐบาลบางประเทศก็เริ่มลังเล กลัวประชาชนไม่พอใจ ความจริงน่ากลัวกว่านั้นคือ รัสเซียกำลังเดิมพันว่า ระบอบประชาธิปไตยจะล้าเร็วกว่าเผด็จการ เพราะผู้นำยุโรปต้องรับผิดชอบต่อเสียงประชาชน ต้องเผชิญการเลือกตั้ง ต้องเผชิญฝ่ายค้านที่พร้อมโจมตีเรื่องค่าครองชีพ ขณะที่ปูตินไม่ต้องกังวลเรื่องเหล่านี้ เขาจึงสามารถลากเวลาสงครามได้ จนกว่าเสียงประชาชนยุโรปจะเริ่มแตกเป็นสองฝั่งชัดเจน ยุโรปจึงเริ่มตระหนักว่า พวกเขาไม่ได้สู้กับรัสเซียในสนามรบเพียงอย่างเดียว แต่กำลังสู้กับเกมการเมืองภายในของตัวเองด้วย และถ้าความเหนื่อยล้าของประชาชนยุโรปชนจุดพีคก่อน ความได้เปรียบทั้งหมดจะตกอยู่ในมือปูตินทันที โดยไม่ต้องยิงปืนสักนัด เดินเกมแบบนี้ทำให้ยุโรปกลัวมากกว่าแพ้สงคราม เพราะนั่นหมายถึงแพ้ทั้งระบบ และเมื่อมองเกมทั้งหมดร่วมกัน สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือ ปูตินไม่ได้ตั้งใจจบสงครามเร็ว เขากำลังยื้อ เขากำลังรอ เขากำลังสร้างแรงกดดันทีละชั้น เหมือนการวางกับดักให้ยุโรปเดินเข้าไปเองอย่างช้าๆ แต่มั่นคง และทุกก้าวที่ยุโรปเดินพลาด จะทำให้รัสเซียแข็งแกร่งขึ้นทันที คำถามสำคัญจึงเกิดขึ้นตรงนี้ ถ้าปูตินกำลังใช้ทั้งสงคราม พลังงาน การทูต และข้อมูลข่าวสารเป็นเครื่องมือทั้งหมดพร้อมกัน ยุโรปจะมีไพ่ใบไหนที่สามารถโต้กลับได้ หรือทั้งหมดนี้กำลังเปลี่ยนสมดุลอำนาจของโลกไปแบบที่ยุโรปไม่เคยเจอมาก่อน เมื่อเรามองเห็นทั้งภาพเกมของรัสเซีย และความกดดันภายในยุโรปอย่างชัดเจนแล้ว เราจะเริ่มเข้าใจว่าทำไมยุโรปไม่มีสิทธิ์ให้ยูเครนแพ้แม้แต่น้อย นี่ไม่ใช่เรื่องของความถูกต้อง ไม่ใช่เรื่องของศีลธรรม ไม่ใช่แค่การปกป้องประเทศเล็กจากเผด็จการ แต่เป็นเรื่องของการป้องกันอนาคตของทั้งทวีป และเป็นเรื่องของการรักษาสมดุลแห่งอำนาจในโลก ที่กำลังสั่นคลอนหนักที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ เพราะถ้ายูเครนแพ้ ไม่ว่าจะแพ้ในสนามรบ หรือยอมแพ้ผ่านข้อตกลงสันติภาพบังคับ ที่รัสเซียเป็นคนวางกติกา สิ่งที่ตามมาจะไม่ใช่แค่ดินแดนที่หายไป แต่เป็นคลื่นของผลกระทบลูกใหญ่ ที่จะถล่มใส่ยุโรปแบบต่อเนื่อง และไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงง่ายๆ อย่างแรกคือเรื่องผู้ลี้ภัย ซึ่งหลายคนอาจยังไม่เข้าใจว่ามันร้ายแรงกว่าที่คิดมาก ถ้ารัสเซียควบคุมพื้นที่ยูเครนส่วนใหญ่ได้ สัดส่วนของประชากรที่ไม่ต้องการอยู่ภายใต้นโยบายมอสโก จะหลั่งไหลออกมาจำนวนมหาศาลกว่า หกถึงสิบเอ็ด ล้านคน หลายประเทศยุโรปเคยมีประสบการณ์จากวิกฤตผู้ลี้ภัยปี สองพันสิบห้า มาแล้ว และครั้งนั้นก็ทำให้หลายรัฐบาลล้มลง เกิดความขัดแย้งภายในประเทศ และสร้างแรงสั่นสะเทือนทางการเมืองมหาศาล แต่ตัวเลขครั้งนั้นยังเทียบไม่ได้กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหากยูเครนพ่ายแพ้ ยุโรปจะต้องรับภาระทางสังคม วิกฤตที่อยู่อาศัย สาธารณสุข การศึกษา และงบสวัสดิการระดับที่ระบบปัจจุบันรับไม่ไหว สิ่งนี้อาจทำให้พรรคฝ่ายขวาจัดในยุโรปเติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดด และเปลี่ยนหน้าตาการเมืองทวีปยุโรปไปตลอด ยี่สิบ ปีข้างหน้า นั่นคือสิ่งที่ยุโรปกลัวมากกว่าแพ้ในสนามรบเสียอีก เพราะมันคือการสูญเสียเสถียรภาพจากด้านใน แบบที่ไม่สามารถแก้ได้ด้วยการส่งรถถังหรืออาวุธเพิ่ม ผลกระทบถัดมาคือเรื่องความมั่นคงโดยตรง ถ้ารัสเซียยึดยูเครนได้จริง รัสเซียจะมีพรมแดนติดกับเนโตแบบยาวเหยียด และยุโรปจะต้องรีบเสริมกองกำลัง ทำฐานทัพ เพิ่มงบด้านยุทธศาสตร์อย่างมหาศาล มากกว่าการสนับสนุนยูเครนตอนนี้หลายเท่า การวิจัยล่าสุดในยุโรปประเมินว่า ต้นทุนแบบนี้จะกินงบประมาณรวมหลายแสนล้านดอลลาร์ และยุโรปเองจะต้องหั่นงบสาธารณูปโภคบางส่วน เพื่อมาปิดรูรั่วตรงนี้ นี่คือสิ่งที่ยุโรปไม่อยากเจอ เพราะถ้ายูเครนคือกันชนธรรมชาติที่ดูดซับความเสี่ยงแทนยุโรป การเสียกันชนนี้ไปก็เท่ากับตั้งโต๊ะเชิญภัยคุกคามเข้ามาถึงบ้านโดยตรง และไม่ว่าการเมืองยุโรปจะเข้มแข็งแค่ไหน ถ้าความรู้สึกไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นจริง เสียงประชาชนจะกดดันรัฐบาลอย่างหนัก และเสถียรภาพจะเริ่มสั่นคลอนตามไปด้วย แต่ผลกระทบที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่เรื่องทหาร ไม่ใช่เรื่องผู้ลี้ภัย แต่เป็นเรื่องมิติทางภูมิรัฐศาสตร์ระยะยาว เพราะถ้ารัสเซียบรรลุชัยชนะ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ โลกจะมองว่าการใช้กำลังทหารเพื่อยึดดินแดนยังได้ผล และมันจะเปิดประตูให้ประเทศอื่น ๆ ที่กำลังมีข้อพิพาททางดินแดน ใจใหญ่ขึ้น และกล้าที่จะเดินตามร่องรอยเดียวกัน ยุคแห่งกฎระเบียบสากลที่โลกสร้างมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองจะถูกบั่นทอนลงอย่างรุนแรง และยุโรปเองก็จะสูญเสียสถานะผู้กำหนดหลักการสำคัญในระเบียบโลก เพราะฉะนั้นความพ่ายแพ้ของยูเครนไม่ใช่จุดจบของยูเครน แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความอ่อนแอของยุโรปที่จะตามมาอย่างต่อเนื่อง และอาจนำพาไปสู่ความเสี่ยงที่ไม่อาจควบคุมได้ในอนาคต ไม่เพียงเท่านั้น การที่รัสเซียขยายอิทธิพลไปยังเอเชีย อินเดีย จีน และตะวันออกกลางอย่างเต็มตัวในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาทำให้โลกไม่ได้มีเพียงแกนตะวันตกเป็นศูนย์กลางอีกต่อไป รัสเซียกำลังสร้างแกนใหม่ที่ยุโรปควบคุมไม่ได้ และไม่มีอำนาจต่อรองเท่าเดิม ยุโรปจึงรู้ดีว่า หากปล่อยให้รัสเซียกำหนดกติกาในสงครามยูเครนได้สำเร็จ การเจรจาเรื่องอื่น ๆ ในอนาคต เช่น ความมั่นคง พลังงาน หรือกฎการค้าระหว่างประเทศ จะกลายเป็นเวทีที่ยุโรปเป็นฝ่ายเสียเปรียบทันที และมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองโลกที่ยุโรปเคยคุมเกมมาเกือบร้อยปี ทั้งหมดนี้ทำให้ยุโรปถูกบีบให้ต้องเดินหน้าต่อ แม้หลายประเทศจะรู้สึกเหนื่อยล้า แม้เศรษฐกิจจะไม่ฟื้นตัวเท่าที่ควร แม้ประชาชนบางส่วนจะตั้งคำถามว่าเราจะต้องช่วยยูเครนไปอีกนานแค่ไหน แต่ในมุมยุโรป ความเสียหายจากการยุติการสนับสนุนตอนนี้ มันแพงกว่ามาก จนไม่อาจเสี่ยงได้เลยแม้แต่น้อย และสิ่งที่น่าคิดที่สุดคือ ปูตินรู้เรื่องนี้ทั้งหมด เขาไม่จำเป็นต้องชนะสงครามในสนามรบแบบเด็ดขาด เขาเพียงต้องลากยุโรปให้อยู่ในสภาวะ ต้องช่วย แต่ช่วยแล้วก็เจ็บ ให้ยาวที่สุด โครงสร้างทางทหารของรัสเซียอาจไม่สามารถเทียบเท่านาโต้ได้ แต่สงครามที่กินเวลา สาม ปีทำให้รัสเซียเรียนรู้ว่า สิ่งที่ยุโรปแพ้ไม่ใช่กระสุน แต่คือเวลาและความเหนื่อยของสังคมประชาธิปไตย ยุโรปเปรียบเสมือนคนที่ถูกล็อกให้อยู่ในห้องที่มีประตูอยู่สองบาน บานแรกคือ ยอมแพ้รัสเซียแล้วเจอหายนะทางเศรษฐกิจสังคมความมั่นคง บานที่สองคือ สู้ต่อแล้วต้องจ่ายราคาแพงขึ้นเรื่อยๆ และที่น่ากลัวที่สุดคือ ไม่มีบานไหนที่เปิดออกมาแล้วเป็นทางออกที่ดีในระยะสั้นเลยสักบาน แต่นี่แหละคือเดิมพันของสงครามครั้งนี้ มันไม่ใช่การแข่งกันว่าใครมีกองทัพใหญ่กว่า แต่เป็นการทดสอบว่าใครจะทนแรงกดดันได้นานกว่า ใครจะควบคุมประชาชนของตัวเองได้ดีมากกว่า และใครจะทนต้นทุนทางการเมืองได้นานที่สุด ปูตินเชื่อว่าเผด็จการมีความทนทานมากกว่า แต่ยุโรปเชื่อว่าประชาธิปไตยมีพลังมากกว่า สงครามนี้จึงไม่ใช่แค่ยูเครนกับรัสเซีย แต่เป็นการประลองกันของระบบการปกครองสองแบบที่ต่างกันอย่างสุดขั้ว และสุดท้ายคำถามที่สั่นสะเทือนที่สุดก็คือ หากยุโรปเหนื่อยก่อน และเสียงประชาชนเริ่มเรียกร้องให้หยุดช่วยยูเครนจริง ๆ โลกกำลังจะเข้าสู่ยุคที่รัสเซียกำหนดเกมใหม่ทั้งหมดหรือไม่ หรือยุโรปจะยืนหยัดและยอมจ่ายราคาที่แสนแพง เพื่อปกป้องระเบียบโลกที่พวกเขาเชื่อมั่นมาตลอดหลายทศวรรษ นี่คือเกมที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน แต่ทุกก้าวที่เกิดขึ้นจากนี้ จะกำหนดอนาคตของยุโรป และอาจเป็นจุดเปลี่ยนของดุลอำนาจโลกอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน